ศรีรัตนธรรมาราม ตลอดจนพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกสามเณรขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่าน สาธุชนญาติโยมทุกคนทุกท่าน นะวันนี้ก็มี นะญาติโยมที่มาตักบาตรเจ้าภาพแล้วก็โยมที่มาถือ อุโบสถศีล นะซึ่ง ก็ได้ลาศีลเป็นที่เรียบร้อย นะเรียกว่ามา พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเสมือนว่าเป็นนักรบ ทุกคน นะชาวพุทธเราท่านเปรียบเสมือนเป็นนักรบ เพราะว่าอยู่ในสงคราม นะสงครามในที่นี้หรือว่านักรบในที่นี้ก็คือ นะเราต่อสู้กับกิเลส นะไม่ว่าจะเป็นโลภะโทสะโมหะความ ง่วงซึมความตระหนี่ ความเห็นแก่ตัวหลายอย่างนะซึ่งเป็นอกุศล ทุกคนทุกท่านก็หาอุบายแนวทางในการที่จะฝึกตนที่จะยกจิตของตนเองให้ สูงขึ้นหรือว่าสู้กับกิเลสเหล่านั้น นะฉะนั้นท่านทั้งหลายมาเถอะนะมาทำความ ดีให้เกิดขึ้นนะจะมานั่งสมาธิตื่นแต่เช้า ง่วงเหงาหาวนอน พระพุทธเจ้าก็มองว่า ท่านก็ชมว่าน่ารักนะน่ารักจะมานั่งต่อสู้กับกิเลสบริกรรมพุทโธไหว้พระแต่เช้า ท่านก็ชมว่าน่ารัก เอาละวันนี้ก็มา พูดคุยกันในเรื่องของ นะธรรมะเอามาฝากญาติโยม นะธรรมะที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงแสดง ตั้งแต่ หลังตรัสรู้เบื้องต้นมานะเรียกว่าเป็นเครื่อง ฟอกจิตของผู้ฟังให้สูงขึ้นเรียกว่ายกระดับจิต คุณภาพชีวิตให้สูงขึ้น เรียกว่า กล่าวไปโดยลำดับนะหัวข้อธรรม นะ ซึ่งส่วนใหญ่ท่านจะแสดงแก่ฆราวาส เบื้องต้นท่านก็จะพูดถึงเรื่องของทาน นะที่เราชอบ กระทำกันจน เป็นที่นิยมก็เรียกว่าทาน คือท่านจะกล่าวถึงคุณของการ สละสิ่งของการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยกำลังทรัพย์ของตน นะเพื่อการ ละตระหนี่อันเป็นมลทินเพื่อการ สละความเห็นแก่ตัวความยึดมั่นถือมั่นออกไป ท่านก็จะให้เห็นคุณประโยชน์ของการให้ทาน อย่างแรก นะเมื่อท่านพูดถึงทานเสร็จท่านก็จะยกระดับขึ้นมาอีกให้สูงขึ้น เรียกว่าศีล การพรรณนาถึงคุณของศีล ว่าบุคคลจะมีความสุขได้จะมีโภคทรัพย์ได้ ก็ต้องมีศีลสมบูรณ์ เช่นฆราวาสก็แค่คือศีลห้า มีโอกาสมารักษาอุโบสถศีลหรือว่าศีลแปดในวันพระอย่างนี้เป็นต้น เมื่อผู้ที่ ให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดี ประการที่สามต่อมาท่านก็จะกล่าวถึงเรื่องของสวรรค์นะทีนี้ นะ พระพุทธเจ้าจะแสดงธรรมในสมัยก่อนโน้นให้กับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลย ท่านจะพูดถึงให้ทาน ศีลแล้วก็ พูดถึงเรื่องสวรรค์ จะกล่าวถึง คุณหรือประโยชน์ของผู้ที่ให้ทาน และรักษาศีลที่จะเป็น อุปนิสัยเป็นปัจจัยให้บุคคลนั้นได้เข้าถึง ชั้นสวรรค์ นะหรือว่าภพที่ นะมีความสุขประณีต มากขึ้น นะเป็นภพที่น่า ใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจของ นะมนุษย์เรานะท่านก็จะชี้ให้เห็น ทั้งนี้ก็เพื่อให้เห็นถึงคุณประโยชน์ของการให้ทานและการรักษาศีลให้ชัดเจนยิ่งขึ้น นะว่าถ้าใคร ให้ทานสม่ำเสมอก็ดีรักษาศีลก็ดีก็จะได้ขึ้นสวรรค์ อันนี้เป็นเบื้องต้น คราวนี้เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวถึง ประโยชน์ ดังกล่าวแล้วท่านก็จะพูดถึงโทษนะทีนี้ ก็จะเริ่มชี้ให้เห็นโทษแล้วว่า กามหรือว่าความ รักใคร่ความปรารถนาในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในสิ่งภายนอก ต่างๆเหล่านี้ เป็นสิ่งที่เกิดโทษเพราะว่าให้ความสุขเพียงแค่ชั่วคราว ให้ความทุกข์ให้ความคับแค้นมาก นะเพราะสิ่งภายนอกวัตถุต่างๆนั้น เป็นกามและก็เป็นชื่อเรียกของกิเลสที่อยู่จิตใจที่อยู่ในจิตใจของมนุษย์เรา เช่นปุถุชนคนธรรมดาเราไปที่ไหนเราเห็นสิ่งใด น่าใคร่น่าปรารถนาชอบใจไม่ชอบใจมันก็เป็นกามของบุคคลนั้น ซึ่งต่างจากจากพระอรหันต์ซึ่ง ท่านจะไปที่ไหนสิ่งภายนอกวัตถุต่างๆมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นเพราะว่าท่านไม่มีความ นะรักใคร่ความปรารถนาความน่าพอใจมันก็เลยไม่เกิดเป็นกิเลสกามขึ้นมา ฉะนั้นท่านจึงชี้ให้เห็นโทษว่าแม้กระทั่งสวรรค์เอง ก็เป็นภพที่ต้องอยู่ในความใคร่ความปรารถนาความพอใจความรื่นเริงต่างๆซึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วคราวหมุนเวียนเปลี่ยนไปตาม วัฏฏะสงสาร เมื่อ พ้นจากความสุขนั้นแล้วก็ย่อมได้รับความทุกข์มาก ท่านก็ชี้ให้เห็นโทษของกาม ประการสุดท้ายพระพุทธเจ้าท่านก็จะยกระดับจิตของบุคคลนั้นขึ้นมาอีกว่า ให้เห็นประโยชน์หรือว่าคุณประโยชน์ สิ่งที่ได้รับจากการออกจากกามว่า ให้ยกตนเองขึ้นมาจากความสุขที่ หยาบให้ละเอียดขึ้นนะให้ประณีตมากขึ้นให้แสวงหาความงาม ความสุขที่ ประณีตมากขึ้นจากการ ไม่ยึดมั่นไม่รักใคร่ไม่พอใจในวัตถุกามต่างๆโดยการทำจิตให้สงบโดยการมานะเสพมาศึกษาในธรรมะ ที่สูงขึ้นอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้น สิ่งที่กล่าวมาทั้งห้าขั้นตอนนี้นะ ในทางพระพุทธศาสนาท่านกล่าวว่าเป็นอนุปุพพีกถา เป็นธรรมะข้อแรกที่พระพุทธเจ้าจะแสดงแก่ พุทธบริษัทนะที่ เขาเรียกว่ายังมีอินทรีย์ ยังไม่แข็งแกร่ง นะถ้าเกิดมาพูดถึงเรื่องธรรมะชั้นสูงเลย หลายคน ก็จะไม่เข้าใจแล้วก็จะไม่เข้าถึงแต่ถ้าเกิดยกระดับขึ้นมาเป็นขั้น นะคือทานกถาการรักษาศีลการให้ทานศีลกถาการรักษาศีล สัคคกถาท่านพรรณนากล่าวถึงสวรรค์กามาทินวกถา ท่านกล่าวถึงโทษของกามแล้วก็เนกขัมมานิสังสกถาท่านพรรณนาถึงประโยชน์ของการออกจากกาม เมื่อบุคคลนั้นได้รับธรรมะ นี้แล้วก็จะทำให้จิตใจ ใสสะอาด เรียกว่าฟอก ฟอกใจให้ขาวพร้อมที่จะได้รับธรรมะที่สูงขึ้นไป เช่นท่านแสดงอนุปุพพิกถาเสร็จแล้วบุคคลนี้มีจิตใจ ผ่องใสพร้อมแล้วที่จะรับธรรมะที่สูงขึ้นไปท่านก็สอนอริยสัจสี่ นะคือทุกข์ก็ชี้ให้เห็นทุกข์สมุทัยคือชี้ให้เห็นโทษให้เกิดทุกข์ นิโรธคือชี้ให้เห็นความดับทุกข์นะมรรคคือคือหนทางแห่งความดับทุกข์อย่างนี้เป็นต้น ท่านเปรียบเสมือน เอาผ้าสกปรกเนี่ยมาฟอกฟอกให้ขาวสะอาดก่อน ก่อนที่จะไปนำไปย้อม ด้วยน้ำฝาดน้ำอะไรต่อไป นะธรรมะข้อนี้ก็เหมือนกัน ยกตัวอย่าง ในสมัยพุทธกาลท่าน ได้แสดงธรรมแก่ยสกุลบุตรนะซึ่ง ได้เกิดความเบื่อหน่ายอะไรได้เห็นความ ไม่สวยไม่งามของ นางสนมของภรรยาต่างๆ ก็ เดินออกมาว่าที่นี่วุ่นวายเนาะที่นี่ขัดข้องเนาะเนี่ยอย่างที่เราได้ ศึกษากัน พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงตรัสเรียกมาแล้วก็ได้สอนธรรมะข้อนี้แหละ ให้ก่อน นะเมื่อ ยสกุลบุตรได้ฟังธรรมะข้อนี้แล้วนะเห็นพระองค์ทรงตรวจดูว่าเออมีจิตใจพร้อมที่จะได้รับฟังธรรมะ ที่สูงขึ้น นะเรียกว่า ธรรมะที่ท่านกล่าวธรรมะ กล่าวเรื่องอ่าจากง่ายไปหาเรื่องที่ยาก นะกล่าวจากสิ่งที่เป็นรูปธรรมให้เป็นนามธรรมให้สูงขึ้นไป นะ สอนเสร็จก็สอนอริยสัจสี่ต่อนะพระยสกุลบุตรก็ได้ดวงตาเห็นธรรม ทีนี้พ่อพอสายขึ้น นะบิดาท่านก็มาตามหาทีนี้นะมาตามหา พระพุทธเจ้าท่านก็ทรง นะแสดงฤทธิ์ด้วยอิทธา อิทธาภิสังขารนะไม่ให้เห็นลูกชาย พ่อก็มองไม่เห็นลูกชายมาตามหาเห็นแต่รองเท้า ว่า เห็น ยสกุลบุตรมาทางนี้ไหมนะพระพุทธเจ้าท่านก็ได้ แสดงธรรมะให้ฟังเรื่องอนุปุพพิกถาและอริยสัจสี่อีกรอบหนึ่ง ยสกุลบุตรนั่งอยู่ข้างๆนั่นแหละแต่ว่าพ่อมองไม่เห็น ก็ได้ฟังธรรมอีกรอบหนึ่ง ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ขอบวชใน พระพุทธศาสนา ส่วนบิดาท่านก็ได้ดวงตาเห็นธรรม ขอปฏิญาณตนว่าเป็นอุบาสก ในพระพุทธศาสนามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งฉะนั้นพ่อของพระยสกุลบุตรก็เลยเป็นอุบาสก คนแรกนะในพระพุทธศาสนาที่ ถือพระรัตนตรัยครบทั้งสามคือพระพุทธพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์ฉะนั้น นี่คือ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้แสดง ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในยุคแรกๆซึ่งก็แสดงเยอะพอสมควร นะอนุปุพพิกถาแล้วก็อริยสัจสี่นะ แต่ว่าท่านก็จะแสดงที่มีความพิสดารมีความประณีตทำให้ เวไนยสัตว์หรือว่ามนุษย์ได้เข้าใจแล้วก็เกิดดวงตาเห็นธรรมได้ด้วยธรรมะแค่นี้แหละ ฉะนั้นจึงนำมาฝาก ญาติโยมทั้งหลายว่า สิ่งที่เราทำไม่ว่าจะเป็นการให้ทานที่เราชอบทำกันเนี่ยเราต้องยกระดับใจเราขึ้น ให้ไปรักษาศีล รักษาศีลได้ มันก็เป็นผล เป็น กำลังหนุนให้เราไป ขึ้นไปนะไปปฏิบัติสมาธิภาวนาวิปัสสนาให้หลุดพ้น ให้สูงขึ้นไปนะ ถึงแม้กระทั่งสวรรค์ก็ดี ที่ มองว่าเป็นภพที่มีความสุขพระพุทธเจ้าก็มองให้เห็นโทษว่าเป็นความสุข นะสู้เรามานะขจัดกิเลสขจัดอาสวะกิเลสให้พ้นจาก จิตใจเราได้ด้วยการ เจริญวิปัสสนาให้เห็นจริงตามสัจธรรมให้เห็นจริงตาม ไตรลักษณ์ต่างๆไม่ได้นะซึ่งจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราพ้นทุกข์ได้อย่าง แท้จริง ฉะนั้นจึงขอมาฝาก ไว้ให้กับทุกท่านท้ายที่สุดในวันนี้ก็ขออวยพร ให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ อายุก็ขอให้มีอายุมั่นยืนยาวนะ วรรณะก็ขอให้มีผิวพรรณผุดผ่องใสนะพละก็ขอให้มีร่างกายแข็งแรง สุขะก็ขอให้มีความสุขกายสบายใจ ขอให้มีกำลังพลานามัยเข้มแข็งสมบูรณ์คิดสิ่งหนึ่งประการใด เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมก็ขอให้จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ ค่ะในลำดับต่อไปก็จะเป็นพิธีถวายสังฆทานค่ะเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลและน้ำปานะค่ะวันนี้ก็เป็นคณะศิษยานุศิษย์ในเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรค่ะก็ขอเรียนเชิญตัวแทนเจ้าภาพนะคะเชิญ แม่ขาวเลยนะคะผู้ อุบาสกอุบาสิกาที่มาถือศีลเชิญทุกท่านเลยนะคะ ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะในโอกาสนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณจตุรพัฒน์โพธาคุณพนรินทร์ทรัพย์สุนทรท่านก็ส่งภัตตาหารเช้ามาร่วมถวายทุกวันพฤหัสบดีค่ะแล้วก็คุณแม่แดงอารมณ์และคณะ นางฟ้าวัดศรีก็ส่งภัตตาหารเพลมาร่วมถวายด้วยในวันนี้และทุกท่านที่นำสังฆทานภัตตาหาร